ตั้งแต่ช่วงไหนคะเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มแต่งกิ่ง
เริ่มแต่งกิ่งเลย ก็คือบำรุงต้น
บำรุงต้น
อืม แล้วช่วงเปิดตาดอกอะไรเงี้ยพี่ใช้ตัวไหนบ้าง
ก็ใส่ตลอด
ใช้
ใส่ทุกรอบ
ใส่ฮิวพัดเหรอคะ
ใส่หมดเลย3ตัว
อ๋อสามตัวบวกเลย
3ตัวบวกหมด
อืม
ใส่ทุกรอบเลย
อันนี้คือใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วช่วงท้าย
ปีแล้วใช้ช่วงเนี่ยช่วงมีลูกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรก
อ่าแต่ปีนี้ใช้ตั้งแต่แรกเป็นยังไงบ้างพี่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ ก็ดีอ่ะใบเขียวใบสวย
อ่า
ดอกเยอะ
ดอกเยอะ
แมลงเยอะ
อืม
แมงวันทอเอ้ยแมงวันหัวเขียวกับผึ้งอ่ะ
อืมอืมอืม
เยอะ แต่ตอนนี้ใช้มาฆ่าแมลงมั่งมันก็มีแต่ก็น้อยหน่อย
อืมอืมอืม
<chuckles> เพราะเรากลัวหนอนไม่อยู่
อ๋อค่ะ
ใช่กลัวหนอนเข้าลูก
จ้ะ
เลยต้องบวกฆ่าแมลงเยอะหน่อย
อ่า
<chuckles>
ฆ่าแมลงแล้วก็ซันโวบวกกันไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าอ่า
บวกก็ใส่3ตัวแหละ
อ่า ออนซอน
ใส่3 ตัว
ซันโวออนซอนฝาเขียวซันโวแล้วก็ฮิวพลัส
ใช่ ใช่
เพื่อที่ว่าจะเปิดตาดอกไปในตัวด้วยเนาะแล้วก็บำรุงไปด้วย
ใช่ ใช่
นะ
ดอกมันก็จะมีเรื่อยๆเนี่ยเรียงยันยอด
ต้นเนี้ย
จะมียันยอด เนี่ยแล้วมันก็จะติดเนี่ยด
ดก ดกเนาะพี่เนาะเออ
กอยู่
อา
มันก็จะติดอีกรุ่นนี้ก็รุ่น
มันอวบมากเลยลูกอะ
มันมี 2ลูกสองอันนี้นี่ก็2รุ่นแล้วนี่รุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหนึ่งแล้วก็เริ่มติดลูกนี้อีกรุ่นหนึ่ง
อืม อืม
3รุ่น
สามรุ่นเลย
นะ
ฉีดสามตัวใส่ได้สามรุ่นคุ้มไหมพี่
<chuckles>
คุ้มมาก
<laughs> คุ้มนะคุ้มนะ
ใบสวยมากอะ
ใบสวยใบ
เออใบเงาเลย
ใบสวยแล้วก็ฉีดผ่าดอกได้ด้วยเนาะ
เขียว ก็แต่ใช้ฝาเขียวใช้เฉพาะพุทรานะ
อือฮึ
แต่มะม่วงดอกบานไม่ใส่ฝาเขียวใส่แค่ 2ตัว
อ๋อ จ้ะ
ใส่แค่ 2 ตัว
สองตัวคือซันโวกับออนซอนฮิวพลัส
กันวง ค่ะ
อ๋อ
ฝาเขียวไม่ได้ใส่
จ้ะ
เพราะว่ามันเขียนข้างขวดว่าผ่าดอกห้ามใส่ตอนดอกบาน
อืมอืม
แต่กับพุทราไม่เป็นไร
ค่ะ
เนาะ
อา
<chuckles>
เนาะ
ใช่
พอใจเนาะพี่เนาะที่ใช้อา
ใช่ ใช่
แล้วช่วงที่พี่ใช้ไอ้ช่วงปีที่แล้วที่ว่าเออช่วงเป็นลูกแบบเนี้ยเวลามันสุกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอ่ะ สุกแล้วมันรสชาติมันก็กรอบหวาน
รสชาติ
ลูกค้าติดใจมากเลยแล้วก็ลูกใหญ่
อืม อืม
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ผิวสวยไหมคะ
ลูกเกือบเท่าไข่ไก่ผิวสวยเหลือง
อืม
เพราะหนูจะเก็บเหลืองหนูไม่เก็บเขียว
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทั้งออนซอเอ๊ยทั้งมะม่วงแล้วก็พุทราก็คือใช้
ออนซอน
ออนซอน
มะม่วงก็ลูกใหญ่มะม่วงลูกใหญ่แล้วเวลาธรรมดาลูกใหญ่ถ้าเกิด
อืม
ใกล้ๆจะแบบไม่แก่ไม่แก่มันจะแตก
ค่ะ
นี่ไม่ค่อยแตก
อืม
กันแตกได้ด้วย
กันแตกได้ด้วยก็คือมันจะขยายเปลือกไปด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ขยายเปลือก
คือลูกไม่แตก
ลูกไม่แตก
คือปกติแล้วถ้าเกิดว่ามีตัวขยายลูกเนี่ยก็คือมันจะต้องแตกใช่ไหมปกติแล้ว
มันจะมีมั่งอ่ะมันก็มีมั่งอ่ะแตกอ่ะแต่อันนี้ดูมันน้อย
อะฮะ นะ จ้ะ มันน้อย
ใช่
อา
มันน้อยแล้วเนี่ยธรรมดาเนี่ยลูกมันจะร่วงเนี่ย
ไม่ ค่ะ
อย่างเงี้ยมันจะสลัด
อื อือฮึ
มันสลัด
จ้ะ
สลัดแต่ปีแล้วเยอะ
อือฮึ
พอช่วงฝนตก
จ้ะ
พอฝนหยุดปุ๊บ มันก็สลัดลูกมั่ง
อืม
แต่อันนี้มีเหมือนกันแต่ก็น้อย
ค่ะ
ใช่จะว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้ <chuckles>
เออๆเนาะ
อ่ามันสลัดลูก
จ้ะ
เพราะเหมือนกับมีน้ำพอแห้งปุ๊บ ลูกมันก็จะไม่มีน้ำเลี้ยงแหละมันก็จะสลัดมั่ง
อืมค่ะ
อืม
แต่ก็ถือว่าพอใจเนาะเพราะดกลูกอวบมากเลย
ใช่ อวบลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย
เออ
ลูกไม่
ลูกอวบ
ลูกไม่แหลมกลมอ้วนตุ๊บ
ค่ะ อ้วนตุ๊บเลยเนาะ
<chuckles>
โอ้โฮปีนี้ได้เงินแสนแน่ๆเลยหลายแสนด้วย
อืม
<laughs>
<chuckles>
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ